กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักวันนี้เราก็มาอยู่กับรถพ่วงนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปดันเขาสักหน่อยนะครับอ่าบอกเลยว่าทางโหดมากนะครับผมก็งานวันนี้เนี่ยจะเป็นการขนทรายนะครับผมเอาไปส่งที่แท้งปูนอ่ะไอโรงงานทำปูนซีเมนต์อะไรประมาณนี้ทุกคนอ่าเอารถพ่วงขึ้นไปเลยนะครับทางโคตรโหดนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็ออกเดินทางกันเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ารถเราเนี่ยนะครับผมจะขึ้นเขาได้หรือเปล่าอ่ะนะทุกคนนะอ่ารอติดตามแล้วกัน
เลยปาล์มไปเลย ปาล์มนำครับผมบางปาล์มนำให้คนความแรงอยู่ข้างหลังครับผม
เฮ้ย การ์ดจอการ์ดจอนี้การ์ดจอพี่นี่เก่ากว่าของเกมอีกนะเนี่ย
เอา ของผมมันลูกเซิร์ฟมาเนาะแต่พอพอออกจากร้านค้ามาก็ลื่นปื๊ดเลยนะทุกคนนะ เออ เปิดไฟเลี้ยวครับผม เลี้ยวซ้ายนะพี่
ได้เลยครับผม ไปฮะ
อยู่วงหน่อย
ดันเขาครับ ดันเขาดันเขามาดูกันว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ทางโหดมากบอกเลย
ปาล์มไปขับทำไมเลนซ้ายอ่ะเขาขับเลนขวากัน
ไปทางนี้เหรอ
ไม่ผมคนไทย
บางปาล์มไหวเปล่า
ผมคนไทยไง
คนไทยก็ว่าซ่านมันขึ้นเขาอะทุกคนนะดูดิโอ้ยดูเขาตรงนั้นดิ
นี
ชันอีก่แล้วผม
เป็นไงดูเส้นทางโอ้โหปราบเซียน ปราบน้อยเกมมากกว่านะอันนี้
แล้ว <laughs> โอ้ผมนี่โหดนะโอ้ระดับผมนี่ระดับเซียนปรมาจารย์
<laughs> ปราบน้อยเกมมากกว่านะทางปราบน้อยเกม
บ้าบอพี่ ผมนี่ระดับปรมาจารย์ขนาดนี้
นะฮะเดี๋ยวชั่งน้ำหนักรถเปล่านะครับ
ผมยี่สิบสามตันนะผม
เท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ดตันยี่สิบสาม
ใช่พี่รถเรายี่สิบสามตันหมดเลย
อันนี้เราแบบ
ขึ้นเขาผม
ทิ้งทิ้งระยะห่างบ้างไหม เดี๋ยวขึ้นไปติดติดกันเดี๋ยวบางคนขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับผมได้ แต่มันก็ชิวอยู่แล้วนะพี่รถไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ
ดูรถไอ้ปาล์มดิ โอ้ดูรถไอ้ปาล์มดิไปนู่นละ มาดูรถเราบ้าง
โอ้จิก้าผมยังคิดหนักนะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีไม่ค่อยมีแรงเลยนะ
เอา
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาป่ะเนี่ยลูกพี่
อย่า อย่าอย่าอย่าพูดแบบนั้นอย่าพูดแบบนั้น
เออ
มันตามท้ายนี่หนักใจ
โอ้ยดูทาง อุ้ยโคตรชันโอ้ย พี่ไปโคตรชันเลยพี่
เอ้ยสามหกศูนย์เสียชื่อไม่ได้
ไม่มันชันจริง
โหสบายครับแค่นี้
เอาครับผม มีวงเลี้ยวอีกแล้ว อืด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 ล้อลอย
สบาย ไปเกมไป
หน้าลอยหน้าลอย
ไปไปไปอย่าหยุด
รีบอยู่พี่ปาล์มอยู่
<laughs>
ปาล์มอยู่ข้างหน้านะพี่พี่อย่ามาไวสิ
รถแรงเนาะ
ไปมาปาล์มเขาชะลอครับผมชะลอด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เขาไปก่อนแล้วกันนะรถเรามันแรงเนาะ ทำไงได้
เราผมก็แรงเขาผมไหว
ไม่ ที่เรา ที่ไม่จะส่งอะ ที่รออะ
ปาล์มไหวเปล่า ทำไมชะลอกลางเนินแบบเนี้ย
โอ้ เรื่อยๆครับรถมาแรง แรงมันเหลือ
อุ้ยขึ้นขึ้นมาบนนี้เห็นเมืองทั้งเมืองเลยอะดูดิ
ใช่พี่โอ้ยแต่พี่เนี่ยผมยังมองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อผมได้ปกคลิปแล้วทุกคน
เนี่ยโคตรชิลอ่ะไอชิลจัด
<laughs> ที่เห็นผมชะลอดิที่ผมเห็นชะลอนี่ก็คือบอกว่าผมถ่ายปกกันแล้วทุกคนนะ เอาเลยพี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาสุดแล้ว
ชิลจัดครับชิลจัดโอ้โห
อ่าต่อไปก็ลงเนินต่อผมลงดอยต่อ
นี่ขึ้นมาบนยอดแล้ว
อ่า เราขึ้นมาแล้วเราก็ต้องลงไปในดินต่อนะผมลงไปในเหมืองต่อผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนนะ เราขึ้นมาบนฟ้าแล้วแล้วเราก็ต้องลงไปในดิน
อ๋อมันเป็นทางไงอันนี้ไงเราต้องวิ่งผ่านภูเขาไงมันไม่มีทางไปไง
เออก็แปลกดีเหมือนกันนะ เนี่ยผมคิดหนักเลยเนี่ยรถเรานี่ใส่หนักไม่ได้นะเดี๋ยวผมเอามาครึ่งเดียวพอละรถอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ดีโห
ไม่ได้ครับต้องใส่เต็มทุกคันครับต้องใส่เต็มทุกคันครับ
<laughs> โอ้ขี้
ไม่ไม่เต็มไม่เต็ม
ต้องใส่เต็มทุกคันครับ
โกง
ไม่ไม่ไม่
โอ้เกมขี้โกงว่ะ
รถผมมันเป็นตัวรถ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ร้อยใช่ไหมพี่รู้สึกว่ามันขนหนักขึ้นเนินสูงๆไม่รอดตอนเนี้ย
ใช่ เฮ้ย แรงกว่ารถเราอีกจะขึ้นไม่ได้ได้ไง
ใช่ต้องสี่ต้องสี่ร้อยแล้วคอพวกเราสามหกเอง
ใช่ใช่ใช่
นี่อันนี้ก็สามหกเหมือนกันโอ้โห
เออ
สามหกตรงไหนสี่ร้อยน่ะ
ไม่คัสซีมันสี่ร้อยเฉยๆอันนี้เป็นจิก้าแปลงหน้าโอ้โหสามหก จิก้าแปลงหน้าสามหกนะเฮ้ยไม่ใช่ดิ สามหกแปลงหน้าจิก้าเออ
เออ
พี่ไม้
พี่ก็งงอยู่เมื่อกี้
พี่ไม้ พี่ไม้พี่ไม้ดูดูฝั่งฝั่งขวามีรถเก๋งด้วย
ลิ้นพัน เออแล้วรถมาจากไหนวะน่ะ
ไหน
ด้านขวา
รถมาจากไหน
เอาใช่ ที่มันจมดินอยู่อะนะเอาใช่ไหมรถเก๋ง <laughs> เชื่ออะไรวะน่ะมาไงวะน่ะ
จอด จอดพากะหรี่มาตีดิพี่ผมว่า
มันมาไงวะ
เออ
เออแปลก เอ้า
ใช่ อ่าครับผม
ดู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 เขาพุ่งลง
โอ้ยเดี๋ยวดูโค้งตรงนั้นดิ ดูโค้งดิทุกคนไม่น่าอภิรมย์เลยนะทุกคนนะ กลายเป็นไม้พิรมพรนะผม
อ้าว
อ่าครับผมทางไม่น่าอภิรมย์เลยพี่เหมือนตึกไปไม่รอดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องรอดดีโห
ผมตีวงโอ้โหโคตรชิล คนขับนี่ชำนาญนะผม
ถ้าชำเร็วล่ะ ชำเร็วกับชำนาญ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ชำเร็วนี่ลากน่าจะยังไม่ออกพี่แต่ถ้าเราชำนาญนี่ลากน่าจะเยอะแล้วพี่
เรื่องครับผม
อ้าวงงงงงงผมก็งงเหมือนกันว่าผมเล่นอะไรเนี่ย
ไม่งงครับไม่งง <laughs> ไม่งงไม่งง
กดอะไรเนี่ยปาล์มมันอันไหนอะ
ซ้ายตัวไหนพี่ไม้ ตัวเอง
ตายตัวตัวเอสอะ
ไอ้นี่เลย
แตนไม่ใช่เหรอ
ตัวเอสใช่ป่ะ ซาเบิลเซเบิลใช่ป่ะ
มันไม่ ซาเบอร์ป่ะ
ไม่รู้อะเซเบิลใช่แล้วพี่ โอเคตัวแม่เราใส่แค่นี้พอแล้วครับผม
โอ้วันนี้ลูกพะล่วงหล่อจัดเลยอ่ะทุกคน นี่เห็นไหมของแท้ของแท้เขาใส่เต็ม
อ่า
ดู ดูคุณน้อยเกมดิเขาใส่ไม่เต็มเลยอ่ะ โอ้
เต็มโอ้โหพี่ขึ้นกองขนาดนี้ไม่เต็มได้ไง
อีขึ้นกองตัวแม่นะ
ไอ้ นะครับผมตัวลูกผมก็เยอะนะ
โอ้ใส่ไม่เต็มเลย เฮ้ยพี่ให้พี่ไปก่อนได้ไหมนี่เอ้ยไม่เอาก่อน
ได้ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไปก่อน
ผมอยากดูคุณไม่เกมไหมพี่เกมไปก่อนได้ไหม
ฮะ
<laughs> ถ้าพี่เกมไปก่อนได้ไหมอยากดูนี่
<laughs> เออไปไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามท้ายให้ไป
แล้วของพี่เกมตัวแม่ใส่นิดเดียวเองนะ
อ๋อเยอะแล้วขึ้นกองแล้ว
โอ้ขึ้นกองที่ไหนนิดเดียว
ไปผมโอ้รถเราไม่ชิวจัดเลยนะทุกคนนะ
นี่ชิว ชิวให้จริงเหอะ
โอ้โคตรชิวอ่ะ
จาน
เนี่ยโอ้ อ่าโคตรชิวรถผมโอ้ ไหวชิวไหวชิว
นะเขาขึ้นไปก่อน
รถเราไหวอยู่แล้วครับผม รถคนที่ใส่มาเยอะนะผมมักจะไม่ไหวนะทุกคนนะ
โอ้เกมใส่น้อยอ่ะ ปาอย่าเบรกดิ โอ้โหไอ้ปาล์ม
<laughs> กลางเนิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลางเนิน
โอ้ไอ้ปาล์มเบรกว่ะ
<laughs>
รถอยู่เมื่อกี้
ไม่เป็นไรขึ้นได้ครับขึ้นได้ขึ้นได้ แต่ผมขึ้นได้เนี่ยจะชนตูดไอ้ปาล์มแล้วเองก็เหยียบหน่อยไอ้ปาล์ม
สุดท้ายแล้วพี่ไหม
แรงอะไรรถเองตั้งแรง ไป
รถแรงแรงโอ้รถผมมันแรงจัดเลยพี่โคตรชิวอ่ะปีนแบบชิวมากเลยอ่ะ
ไปไปไปชิว
เรื่อยๆครับผมรถเรานี่ปีนได้เรื่อยๆช้าแต่ไวครับผม
โหดูเสียงดิ
ดูไอ้ปาล์มรถดูรถไอ้ปาล์มดูรถไอ้ปาล์มทุกคนดู อะไรครับเนี่ยเขาจะมุดรถผมแล้วเนี่ย รถผมนี่เหยียบสุดแล้วเนี่ยพี่รถผมอ่ะ
โอ้ตรงนี้โคตรชันว่ะเชี่ยโคตรชันเลยให้หลบหน่อยเฮ้ยคนตามท้ายนี่หนักใจนะเนี่ยเฮ้ย
เอาไปก่อนเลยนะ
ชิบหายแล้ว
หลบแล้วเนี่ยผมหลบให้แล้วเนี่ย เลยไปก่อนเลย
ยังไม่เบรกไม่ได้แล้วเนี่ยเอ้ยอย่าเบรกไอ้ปาล์มไป ตามไอ้ปาล์มดูกันไอ้ปาล์มอย่าเบรก
ผมไม่ได้เบรกไม่พี่มันมัน มันจะถึงไฟมันจะถึงยอดเขาแล้วพี่ผมรถผมมันจะไม่รถผมจะไม่
ไอ้ปาล์มอย่าเบรก ไอ้ปาล์ม ไป
รถผมมันจะไม่ไหวแล้วพี่
ไป
โอ้รถเรามาก่อนนะผมมาก่อนสุดท้ายได้ปิดขบวนนะทุกคนนะ
เฮ้ย
โอ้แล้วผมแรงกว่า
รถอะไรเนาะ อ่ะใช่ไหมรถอะไรเนาะ
เป็นแรงว่ะ เฮ้ยแรงแรงแรง รถเราแรงกว่า
ถ้าผมใส่มาเต็มลำผมไม่อยากจะคิดอะพี่ <laughs> น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ไหวตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยขึ้นอันนี้หมดแล้วเนี่ย
เขาใส่มาเต็มลำอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วปล่อยลงอย่างเดียว
ลงแล้ว
ค่อยๆตามไปนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวสอยดากกันนะพี่กลางเนินนะ
ไม่เป็นไรเบรกพี่ดี โอ้ดูทางลงดิถ้าจะเบรกแตกนี่ทำไงวะเนี่ย
ค่อยลงไปครับผม ตาลนะผมตาลอย่างเขียด ตาลยังเขียดนะไอ้นะ
ใจเย็นเด้อข้างหลังใจเย็นเด้อ ค่อยๆลงครับ
ฮะ ฮะฮะ ฮะ ชะ ชะเอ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 ะ เขาไปนู่นละ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ถึงเวลาที่เราต้องทำความเร็วละ
เฮ้ยสิหายละ
โอ้โหเขาล่วงไปนู่นละ อะไรพี่หลุดโค้งเหรอ หลุดโค้งบอกไอ้
ยัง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 อยู่ครับยังอยู่
เอาผมนี่ปล่อยไหลอย่างน้ำอะพี่โอ้บอกเลยว่าคำว่าเบรกไม่ไม่มีไม่อยู่ในสายเลือดครับผม
เออ
นี
เฮ้ย
่ โอ้โห
เฮ้ยวันนี้เฮ้ย่ปาล์มสงสัยหน้างานวันนี้มันชิลจัดอะไม่มีใครไม่มีใครติดเลยอะ
นี
หรือว่าใส่
ชิวดิพี่โอ้ถ้าผมใส่ถ้าผมใส่มาเต็มอ่ะถ้าผมใส่มาเต็มผมติดแน่นอนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใส่มาน้อย <laughs> โอ้
ขนาดนี้ครึ่งลำยังขึ้นแทบจะไม่รอดอะพี่
เอาเขาต้องใส่ให้เต็มไง สามสิบหกตัน
รถผมอ๋อสามสิบตันนะผม ไป
สามสิบหกตันสามสิบหกตัน
สิบล้อรุ่นเขาล่วงคันหน้า
ไปนะฮะ
ไม่รอกันหน่อยหรอกครับ
ไอ้ปาล์มจะไปเข้าทางไหนเนี่ย
รถเขาแรงนะทุกคนนะ
ไอ้ปาล์มไปเข้าทางไหนเนี่ย วิ่งผ่านเมืองไหม
ซอยแรกเลย เลี้ยวเลี้ยวขวาซอยแรกเลย
ตอนนี้เหรอ
โอเคเลี้ยวขวาผม
ไปต้องถอยเอลออน
พี่ไม้ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยทุกคน
ถอยเอลออนเข้าไปเทแล้วแหละ
ไม่สมจริงเลย
ไอ้ ไอ้เสียงแมงวันโคตรซิ่งเลย
ไม่ไม่เปิดไฟเลี้ยวพี่
เก็บได้ยินปะ
ไม่เอาได้ยินพี่ ไปผม เขาไปไม่รอเราเลยนะเขาเขาตดใส่เราด้วยนะทุกคน
โอ้สามหก เอ๊ะ
ตดที่มันจะจางๆหน่อยที่มันจะไม่ติด
เฉียแล้ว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 ไอ้เป้าไอ้เป้า
เรียบร้อยพากิน
เฉียเบรกไม่อยู่ โอ้
เราคือวงเวียนโอ้โหพี่ไม้ไม่ไหวเลยแต่พอสุดท้ายก็โดนผมเซ
โอ้ยปาล์มเบรกอะ ไร โอ้เมื่อกี้ไอ้ปาล์มเบรกอะ
ใช่ไหมเขารัดมาเหรออ๋ออ๋อวงเวียนนึกว่ารัดเสียงแม่งวนหูหลอนหูเลยเลี้ยวซ้ายนะพี่
ฉลาด โอ้พี่ไม่ใช่เกม <laughs>
เสียงมันหลอนหูพี่ <laughs> ไป เดี๋ยวผมเลี้ยวเลย มาเทตรงไหนนี่ปาล์ม อ๋อไซโลงนี่เหรอ
ไอ้ปาล์มเข้าผิดทางหรือเปล่า
อันนี้ก็ได้ได้เหมือนกัน
ไปที่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ตรงที่มันแบบเป็นช่องอ่ะเห็นไหม
เป็นล็อกเหรอพี่ โอเค
มามาต่อคิวครับต่อคิว
กดตัวอาร์ เพื่อขึ้นนะผม
ต่อคิว
ใช่ไหมเขารัดเหรอไปรัดเออ
ตัดไหน
พี่เกมไงพี่เกม
โอ้
เอาช่องตรงนี้เหรอช่องที่มันโล่งๆตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่หลบออกมาก่อนพี่ไม่จอดตรงนั้นแหละพี่
ได้เลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวปาล์มถอยแล้วพี่เอาเอาเอา
เฮ้ยทำไมวิ่งไวจังเลย
ไม่
เอาเอาทำอะไรอ่ะ ปาล์มปาล์มเขาล็อกลูกถอยนะทุกคนนะไม่ไหวเลย
ไม่ได้เลย
ไหนอะแค่ตรงไหนอะ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอตรงช่องเนี่ย
ได้พี่ตีวงกันอยู่
เนี่ยมันกล้าเลี้ยวอะเมื่อกี้
เฮ้ยยะ
ผมทำตัวลูกให้
จอดก่อนก็ได้
เฮ้ยยะ
ตรงไว้ก่อน
ผมไม่เกมเลย
รถ รถยกจะเล่นรถผมไว้เนี่ย
พี่เกมขยับออกหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ รถยกมันมาปาล์มเดี๋ยวเองจะชนรถยกอะเออรถยกมันหมุนกลับมันหมุนมาทางนี้ทำไม
<laughs> ไหนมันอยู่ไหนอะ
มันหมุนมาทำไมมันล่องหนพี่พวกพี่จะไม่เห็นพี่มันจะเห็นแล้วแต่คนพี่ว่าอยู่มันมันไปแล้วมันกลับไปแล้วพี่
มันอยู่ไหนอะ อ๋อเนี่ยมันอยู่เนี่ย
ใช่พี่ เอาพี่ไปอยู่ตรงนู้นแต่ของผมเนี่ย
มันขับ ขับอะไรทั้งวันไม่รู้
ใช่พี่ทำอะไรก็ไม่รู้
นี่บางปาม เอวอ่อนเว้ยเอวอ่อนเว้ย
ตรงปาล์มเอวอ่อน
เอาเลยครับถอยมาเลยตรงเลยปาม แต่ตรงเลยตรงเลย ตรงมาตรงมา สวย
ตรงมาเลย
สวย ยกหน่อยยกหน่อย เฮ้ยทำไมตรงนี้มันแหลกๆวะ
อ่า ใช่พี่มันจะแหลก ถอยเลย ถอยได้ไหมนี่ ครับผม
นี่ นี่ดูจานเกมนี่เอออนเลยต้องต้องเอออนแล้วแหละมา
โอ้ย
มามาเอออนมา รอคิวครับรอคิว นะครับ เวลาหน่อยครับตรงนี้ใช้เวลาหน่อยไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
ใช่ ถอยเอวอ่อนนะทุกคนนะ เอวอ่อนครั้งครั้งครั้งสองครั้งนะทุกคนนะนานๆเอาทีครับผมเอวอ่อน โอ้ยลูกพับทุกคนลูกพับลูกพับ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ได้อยู่พี่ผมได้อยู่ ไปได้อยู่นี่โอ้โห
นี่
ระดับเซียน
ดับเซียน
โอ้ยรถคันนี้ รถคันนี้มัน เอ่อพวงมาลัยมันหมุนช้ามากเลยพี่ผมไม่ได้ตั้งให้พวงมาลัย
แน่โทษรถอีกแล้ว
ผมไม่ได้ตั้งพวงมาลัยให้มันหมุนเร็วอ่ะ
เรียบร้อยทะลุ ทะลุกำแพงไปแล้ว ไปเลยป้ามพ้นพ้น
อ๋อ <laughs> พ้นมา พ้น ไม่พ้นนาซาผมมาดิพี่
เอาแล้วพี่เกม แล้วพี่เกมเดินหน้าทำไมเมื่อกี้พ้นแล้วนี่
เออ
โอ้โห ไหลลื่นปื๊ด มาพี่พี่มาตั้งลำเลยพี่
เดี๋ยวให้ปาล์มเทตัวแม่ก่อน จะได้แบบไม่เกะกะกัน เรียบร้อยหน้ารถเสียเกม
ปั๊บ แป๊บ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 
เรียบร้อย เรียบร้อย
ใจเย็นโอ้โห อะไรครับที่บางปาม
โอ้ เรียบร้อยเกมดูดีเป็นการแบบสลัดตัวลูกทิ้งตรงนั้นเลย ง่ายจัด
ง่ายมากเลยพี่
อยู่กันสองคนแค่นี้ก็ยังทะเลาะกันเนาะ
เดี๋ยวมันจะ <laughs> ไอ้ปาล์มมันแกล้งผมอ่ะ ไม่ไหวเลย
อีอ่ะโอ้โห
ตายแล้วทุกคน
เรื่องจัดเอาเรื่องจัด
เดี๋ยว อืม โอเคปาล์มไปก่อนเลยปาล์มไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอามารอเสียบอยู่ครับ
เองอยู่วงนอกอ่ะเองอยู่วงนอกอ่ะไปก่อนเลย อ่าเดี๋ยวผมเอาตัวลูกผมออกมาละ อ่ามาเลยพี่
รอเสียบอยู่ครับรอเสียบอยู่ เอ้ย
อ้าใจเย็น
แหมมาเลยพี่ว่ะแต่พี่ก็ออกไป
เออ เออเอ้ยผมมาแล้วผมบอกแล้ว
<laughs> มาเลยพี่ว่ะ
ผมจอดไว้ในโกดังนี่แหละล
นี่เดี๋ยวโทรเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวโชว์ถอยเอวอน
ำดูลูกพะล่วงครับผมดูลูกพะล่วง
นี่นี่วิธีการถอยออกเขาถอยแบบนี้ โห จำแล้วนำไปไซส์จำแล้วนำไปไซส์ นี่โหเกมที่ไม่จะคุยอ่ะ
เขาพี่ไม้นี่เขาชำนาญนี่เขาโม้ใหญ่เลยนะทุกคนนะ
ใช่ อันนี้เป็นไง
ไม่ไหวเลย
เป็นไง เฮ้ยผิดช่องว่ะผิดช่อง
อ๋อ
ลืมไปผิดช่อง ช่องนี้ช่องนี้ นี่เป็นไงโอ้โหเกมอึ้งเลยดิ
เขาถอย เขาถอยเซียนจัดเลยอะทุกคน
แพ้เนาะ
ผมนี่อึ่งเลยอะไม่ไหวเลย
เอก่อนครับ นี่โอ้โห คนมันเซียนเนาะทำอะไรมันก็เท่ โอ้ เอ้ยรู้สึกว่าเทไม่ลงอ่ะ
หมดยังพี่
ผมปะเนี่ย
พี่ต้องถอยดันให้ยกขึ้นไปพี่พี่ต้องถอยพี่ให้ให้มันสูงขึ้นพี่นั่นแหละ พี่ต้องถอยปีนขึ้นไปไม่งั้น เราต้องเดินหน้าเรื่อย
มันหมดยังนี่เกม หมดยังวะไม่หมดอ่ะโอ้โหเลยตั้งเยอะ
ๆใกล้แล้วพี่ใกล้ละ
แต่มันเทอะพื้นที่มันเต็มอ่ะ ใช่ป่ะ
นั่นแหละพี่
แล้วมันถอย
ถอยถอยถอยงัด
ถอยไม่ลง
งัดขึ้นให้สุดพี่
พื้นที่เต็มก่อนนะครับ
เนี่ยแหละนั่นแหละพี่เออนี่แหละ มันจะได้ไม่ขึ้นกองเพิ่ม
โอ้ไม่หมดสักทีอ่ะ
ได้ไหมพี่ได้อยู่
เกมมันไม่หมดสักที เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ใกล้แล้วพี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะหมดแล้วอะ เดินหน้าพี่ถ้าเดินหน้าจะออกไวกว่านะพี่ เดินหน้าอีกพี่เดินหน้าอีกอีกนิดเดียวมันจะหมดแล้ว อีกนิดอีกนิดอีกนิดอีกอีกนาหมดแล้วพี่
มาเหลือตัวแม่ครับ เอ๊ะเขาถอยเอออน ไปจอดแล้วอะ
อ่ารอตัวแม่พี่ไม้มาเทต่อครับผม รถเขามีไฟเลี้ยวตรงฝากระบะด้วยนะฝาท้ายไม่ใช่ฝากระบะ
<laughs>
ก็สุดอ่ะ สุดสุดกว่านี้มีอีกไหมอะทุกคน
ไหนดีตรงไหนดี ผมมันแรงครับ ถอยขึ้นไปเลย เทถมไอ้ปาล์มไปเลยเนี่ย
ต้องเดินหน้าของมันทรายมันถึงจะลงเยอะ
อ่า แล้วดูไอ้ไฟเลี้ยวพี่ ตรงน้ำ ถ้าปิดมันก็หายนะเอาจริง โอ้ยเทไม่ลง เอ้ยหมดแล้ว แล้วหมดแล้วโอเค
มาครับผม
โอเคครับ แล้วนะวันนี้ไปดันเข่านะครับผมเป็นไงบ้างครับ แหม วันนี้ไม่มีคอนเทนต์เลยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีใครทำคอนเทนต์เลยเนาะทุกคนเนาะ
<laughs> เออไม่ ไม่มีใครทำคอนเทนต์เลยอ่ะรอบก่อนแอปปาล์มทำคอนเทนต์ไงขับรถลงเขา อ่ะ
อ่า
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ไปพี่เราไปกันเถอะ